สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดคีรีวันเดี๋ยวเราจะมาขึ้นไปไหว้พระสังฆจายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ คลิปนี้เราอยู่ที่วัดคีรีวัน ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกฮะ เดี๋ยวเราจะ ไหว้พระด้านในวัดนี้กันนะครับ
นี่ทางขึ้นอยู่นี่ค่ะ
เจ้านายกับสกายก็มาฮะ
อันเดี๋ยวไปไหว้พระสัง
เออเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระสังกระจายด้านบนนะฮะ นี่นะมี กำแพง ด้วย เอาไปเดินขึ้นไป ถอดรองเท้าด้วยเหรอใส่ขึ้นไปบนเลยลูก
เขาจะขึ้นไปบน
ไป ไปค่อยไปถอดบนนั่นแหละ
ไปของบนนี้ว่ะ
เอาขึ้นมาถึงยังโอ้พ่อ ระวังพ่อเนี่ยลื่นนะเนี่ย <laughs> โอ้ ฝนตกนะฮะ เดินก็ระวังด้วยนะลื่นครับ เอา ไปแล้ว เอาสังกระจายนะเอากลับลงลูก พี่สกายจะชอบมากครับมาวัดครับ
มีพระประจำวันเกิดด้วยว่ะ วันเกิดพวกพ่อคือตรงไหนองค์หักแล้ว หลวงพ่อโต
ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารเอ่อพระโพธิ์พันปีอะแม่
ข้างในข้างในพ่อ
นี่ฮะเป็นด้านในวิหาร
พันโลงก็มีนะครับ เพราะว่ามีพระพรหมด้วย
ด้านในปราสาทนี่ฮะนะครับ
นะครับด้านนี้พันพรหม
โอ้มีพระพรหมด้วย
ครับ
พระเยอะเลยฮะ
ฝั่งด้านฝั่ง
แต่ว่า
ด้าน
เงียบสงบดีฮะคนไม่เยอะมากครับ
พิฆเนศเท่าด้านหลัง มีพระพิฆเนศด้วย
อยู่ติดกับตัวเมืองนะ
เดี๋ยวเราไป
ใครผ่านไปผ่านมาก็ มาเยี่ยมชมได้ฮะเอาเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปไหว้ พระโพธิ์พันปีฮะ ไปเดี๋ยวเราจะ บูชาดอกไม้ ไหว้พระโพธิ์พันปีฮะ ด้านในวิหารนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูฮะพาเข้าไปดู เอ๊น่าจะ จุดธูปเทียน บูชาด้านนอกนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เข้าไปไหว้ด้านในวิหารนะ จะกายอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
ค่ะ
ด้านนอกนี่แปะทองได้ฮะ นี่นะพี่สกายฮะจุดธูปเทียนไหว้พระอยู่ครับ ไหว้พระด้านนอกฮะเพื่อไม่ให้ เพื่อป้องกันอัคคีภัยด้านในนะฮะ อ่ะจุดธูปแปะทองด้วยนะแปะทองให้ครบทุก เอ้าเจ้านายเจ้านายเข้าไป ด้านในวิหารมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะ ไหว้พระโพธิ์พันปีเสร็จแล้วก็จะพาไปไหว้พระแก้วมรกตฮะอยู่ด้านบนนะขับรถขึ้นไปได้ครับ เอาเงียบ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  นี่นะพระโพธิ์พันปีที่อยู่ด้านในวิหารนี่เจ้านาย เงียบเงียบเงียบ โอ้เป็นรูปทรงเหมือนปราสาทโบราณเลยฮะ
ไปไหน
พาไปไหว้พระ
ไปไหน ไปไหน
แต่แล้วพ่อกลับพระครับ พี่สกายเข้ามาแล้ว โอ้ปิดทอง พระโพธิ์พันปีครับ เออเอาเอาปิดปิดองค์ ปิดองค์กลางครับลูก ข้างในนี่ก็ปิดทองได้เหมือนกันนะฮะ เอาปิดเลยปิดตรงไหนก็ได้ นี่นะพระโพธิ์พันปีครับ
ไม่
ครับ
น้อยฝั่งพ่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับไปเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระแก้วมรกตฮะที่อยู่ด้านบนนะ ขับรถขึ้นไปฮะ เออรถมารถมา นี่นะฮะทางที่ขึ้นไป วิหารพระแก้วมรกตฮะ เราจะนั่งรถขึ้นไปฮะ ไปไปดูว่าทางจะสูงแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป นมัสการปิดทองพระแก้วมรกตฮะใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะเขาบอกครับ ไป มาดูทางขึ้นฮะรถเราจะขึ้นไหวไหมเนี่ย เอา โอ้โหสูง ชันอยู่นะครับ โอ้แต่แต่ว่าลื่นนะเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับฝนตก โอ้โห โอ้โหชันมาก
จะดังทำไม
ถอนก็เร่ง
จริงนี่
ถอนก็เร่งไม่ได้เนี่ย ขับต้องประสบการณ์นิดนึงนะฮะ ถึงยัง โอ้โห
ก็ใส่แล้วทำไม
แล้วว่าของพ่อไม่ได้คาด โอ้โห
อ๋อพ่อไม่ได้คาด
โอ้โห
พระแก้วมรกตที่ใหญ่ที่สุด มีที่จอดรถเนี่ย
ไม่ถวายสังฆทาน
โอ้โห เรามาถึงแล้วครับ อยู่ด้านในวิหารเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันครับ อ่ะ เราเข้ามาด้านในวิหารแล้วครับ นี่นะธูปเทียนอยู่ทางนี้ครับ บูชาตามกำลังศรัทธาเลยนะ นี่ครับ พระแก้วมรกต ใจที่สุดในโลก เอ๊ะมีลูกนิมิตด้วยยังไม่ได้ปิดเอ้ยยังไม่ได้ฝังฮะ อ่ะเดี๋ยวเราบูชาแป๊บหนึ่งครับบูชาดอกไม้แป๊บหนึ่ง เอาปิดเลย สกายจะปิดทองฮะเจ้านายเจ้านาย
อันนี้ลูกนิมิต
เฮ้ยเฮ้ย ออกมาออกมาสาธุเลย อ้าว โอ้เจ้านายหยอดเหรียญทำบุญ โอ้โอ้อย่าไปจับแว่นเน้น มีเสียงไหมเนี่ยมีเสียงว่า เสียงไม่มีนะฮะ อ้าวพี่สกายแปะทองเสร็จยัง เนี่ยพี่สกายจะได้ทองแปะหน้าผากมาด้วยว่าขอพรจาก เอ่อเทพทันใจฮะพี่พันโดพี่สกาย เอาแปะเลยลูกแปะองค์ที่อยู่แปะนี่แปะให้รอยพระพุทธบาทก็ได้ อ่าอ่าครับ เจ้านายอยู่ตรงนี้แปะทองลูกนิมิตแล้ว
ปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ถวายสังฆทานครับกำลังรับพรฮะตอนนี้
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เดี๋ยวพาขึ้นก่อน ฟังก่อนรอก่อน
รับน้ำมนต์
รับน้ำรับพรก่อน
อ่ะ เอาเราเดินขึ้นมา จากวิหารพระแก้วแล้วนะฮะ โอ้โห
พรพญานาค
เราจะขึ้นมา ไหว้ขอพรด้านบนนี้กันนะ
มีปลาด้วย
เอ่อ
อันนั้น
ศาลเจ้าแม่ประภาพรนะเราจะพาขึ้นไปดูด้านโน้นครับ
มีปลามันอันปลาเผือกด้วย
ฮะปลาไหล
น้ำปลาไหล
<laughs>
เฮ้ยปลาไหล
ทางด้านนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ ศรีจันทร์ กับเจ้าแม่พรประภา สองศาลนะ เอาเจ้านายเดินไปเดินขึ้นเขานะฮะ
เขา
โอ้พระกายจุดธูป
เขา
ไหว้ฮะโอ้ทางด้านนู้นก็มีพี่ไข่ด้วยด้านหลังครับพี่ไข่ อันนี้ เจ้าแม่ประภาพรฮะ อยู่คู่กันเลยนะ
ไป ขึ้นเขา นู่นนั่นน่ะ
ไปเดี๋ยวเรา เราจะลงจากวิหารพระแก้วแล้วนะลงไปด้านล่างฮะ
ไปเล่นน้ำพ่อ
เราจะมาดูกันว่า
เล่นน้
จะลงเร็วแค่ไหนฮะเรามีระบบช่วยลงเขาด้วยนะฮะ เอา
ลงแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันคลืดคลืดอย่างเงี้ย
นี่นะระบบช่วยลงเขาของ อีซูซูฮะ ชันมากครับตรงนี้
มันคล้ายๆวัดอะไรนะที่เราไปอ่ะ
เราลงจากพระแก้วแล้ว ฮะ
มันคล้ายๆวัดอะไรที่เราขึ้นไปตอนนั้นน่ะ
นี่แหละฮะถ้าเราไม่ต้องได้แตะเบรกนะฮะ ระบบจะช่วยเราเองเราได้เหยียบคันเร่งเพิ่มเลยเนี่ย
ด้านบน
โอ้
แล้ว
โอ้โหดูครับดูดู
โห โอ้โห
<laughs> เราปล่อยรถลงไปสบายๆเลยฮะเราไม่ต้อง
จับดีๆนะเด็
ใช้เบรกนะฮะ
ก
ตอนขึ้นนี่ก็ต้อง
ๆจับดีๆนะเด็
มีประสบการณ์ด้วยนะ
ก
พระแก้วแล้ว
โอ้โห
เราไปไหว้พระแก้วกับพี่ไข่
สี่สิบห้าองศาได้มั้งเนี่ย
น้องปิงปองให้ให้ให้พี่ไข่
ๆมันคล้ายๆวัดอะไรนะที่เราไปเออวัด
ครับ
แล้วก็
ไอ้พระ
เขาตรงนิด
อ่ะเราลงมาถึงข้างล่างแล้ว
เขาพระเหรอ
คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ที่วัดอะไรพันโด
ที่
วัด
วัดคีรีวัน
คีรีวันนะฮะ
วิหารพระโพพันปี
เราจะไปเล่นน้ำละพ่อ
อันนี้วิหารพระโพธิ์พันปีนะอ่ะเราจบเพียงเท่านี้ฮะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
นี่เราไปไหว้มานี่พ่อครับ อันนี้ก็พระศิวลีอ่ะ